หลานสาวยังวะ
หลานสาวพี่น้องเกิดแล้ว สามโลสามบ่ สามโลสาม
เด้อเอาแท่งไว้บ่เซ็ตบ่ได้ยาตาเลยเด้อบ่ได้ไขเด้อ ค่ายาตาเด้อบ่ได้ไข
เกิดแล้วพี่น้องหลานสาว
อยู่เตียงซะเด้อ
สามโลสาม
เจียมไปใส่
ไปใช้แล้วจะมองมันเลย
เอา
อันนั้นก็นั่นก็
อืมไม่เสร็จเท่าลานน่ะนะ
เออ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน เกิดแล้วหลานน้อยผู้ผู้สาว
หลานสาวบ่
สามโลสามหัวจับ
อืม
สามโลสาม อืม
กำลังเอาใจชิ้นไปส่งเมื่อกี้
ใหญ่ก็น้องอีกน้องสองโลแปด
บ่
อันนี้สามโลสาม นี่ ง่ายเนาะเกิดง่ายเกิดง่าย
บ่บอกแล้วบ่ฮะ
เนี่ยแม่แข็งแรงกับเพื่อนเลย
อืมทำแม่แข็งแรงที่เขาหมด
นั่นเลยจงเขา
เขาเสมอบ่
จากแล้วว่าเขาแล้ว
ว่าไปนี่ทางกันค่ะเขาจะนอนได้ไง
นอนซักยา
เขาอีบัตรไม่ชื่อหมอหมอแต่ว่า อีอยู่
เออเดี๋ยวเขาก็ท่าทามเบิ่งหมอ เบิ่งเบิ่งนี่ ยังนี่พี่น้อง
หน้าคือ
สีตั้งชื่อนะได้เด้เนาะหลานสาวข่อยนี่
แล้วแต่
หลานสาวอ้ายต้นกล้าน้องเด้ซะ เกิดวันที่หนึ่งกุมภาวันแห่งความรักเนาะเออเดือนแห่งความรัก วันที่หนึ่งกุมภาเออจื้อง่ายขนาดจักโมงเคยเกิดนี่
ไม่
ประมาณบ่ายโมงครึ่งเนาะ
บริโมอุปมากันบ่ายโมงสเก้าประมาณ
ประมาณครึ่งซะเอาครึ่งซะมันจะ
ครึ่งได้ได้เพิ่มเผื่อกระเจ้าหอกระเจ้าหอ
บ่ายโมงเช้า
บ่ายโมงเช้า
ได้บ่ายโมงเช้าพี่น้อง กูเกิดวันเสาร์ อืมเกิดง่ายอีหลีหลานคอยผู้ ผู้ผู้
เขา
ฮะ เออกันว่า
ก็ทาเบิ่งบ้านเนี่ยเราแข็งแรงบ่
เอาก็ต้องถามถามหมอเนาะกันเมื่อก็โทรเขาเจ้า เตรียมที่ต้มน้ำร้อน
แล้วเพิ่นยังหยิบแพรอยู่ไว้แต่เพิ่นการซะผู้จ่ายเข้าไป
แม่น
เพิ่นยังหยิบแพร
อืม
เบิ่งเด้อยานี่เพิ่นบอกเขาไปจื้อแล้วเพิ่นก็เคนบอก
อืมเห็นน่ะเขาเจ้าเขียนบอกอยู่
เคนบอกเลย
โดย กัด เดี๋ยวเพิ่น
กินตามนี้
พี่เรา
ทำบอกหลายคน
จะขน
ห้าหกเจ็ดเพิ่นบอก
แสดงว่าเขาไป เขาไปไหม ตอนนั้นตอนเขาเข้าไปน่ะมีสอง
แก้เออ
อย่าพึ่งก็ได้
ดูมันหนึ่งฮัลโหลคือแล้วเขาจะไป
เออไป
หากันไปตรงด้านแรกอะไรก็ดี
อ่า
แก้ให้
มันยากแล้วเนาะ
มาแล้วเด้อ
ไปโลด
คามือแล้วบ่เนาะ
หาหมอเนาะ
เออไป
พระเจ้าฮู้อยู่ดอก
เออ
เลยกะย่าเนาะวิวางแล้วเนาะ
โดยวิดแล้ว
เอาก็ต้องหานี่แหละ
ดูน้อยค่อยเอ้ย
จักนาทีของเจ้าอุโก้จักเดือนเลย
<laughs> คือไผลูกคือไผโอ้ผมหลายเด้ผมหลายเด้นี่
ผมนา
คือเสียง
นางอันนี้
หาวอีกจะนอนจะอยากแล้วนี่
เออ
นี่นะ ตะแก่ตะแก่แล้วหมอ
ลมคือพัดเด้เว้ย
อัดหัวแล้วนะ
ลมหรือว่าพัดเด้มันแห้งบ่ มีฮู้คือกันเอามาค้ำคือมีได้ออกมาเนาะ
แล้วเขาก็เอาเขา
ของอบ
เด็กเลย
ไอ้นาวเท้าแล้วโอ้
เอออบของอันนั้นเนาะ
เขาไปใส่ เขาใส่ยามัน
บ่
เอามันขาดหายใจ
เนาะเท้าแล้ว
เขาไปใส่ยาให้
สมาชิกใหม่พี่น้องใครจะเกิดง่ายเลยเนาะ เขาชวนเบ่งแป๊บเดียวพอสิบนาทีออกมาเลย
แม่นคอยเข้าไปนั่นของเราก็บินไปเก็บเก็บ
อืม
ไปดู
หมอก็บอกว่าเตรียมมันขาออกเด้อ
อืม ง่ายดี
เกิดแล้วมันอ่ะ เรียบร้อย
หยุด
บอลคนเขาจะแบบ เขาจะไม่ได้เอาดิเขาจะบ่ให้ แต่เขาจะให้ทางมือเขาเจ้า
แม่น
เขาเจ้าเบิ่งดิ
แม่น
ก็มันก็มันก็มันเขาให้บ่ได้เขาว่า
อืม
อันนี้เนี่ยเดียว เขาแล้วเลยบ่จากทางโกง
ยังยังมี
อ่า
แล้วก็ทำความสะอาดแล้วเนาะเพื่อเสียนะ
แม่น
เพื่อแม่เสีย
ที่คนแล้วหม้อใหญ่เป็นหนัง
หกไปจากเข้าไปทิ่มเชียว
ฮะจากเขามีแต่เขาแล้วคนแล้ว
เขายัง
เดี๋ยวเขาจะ
เขาจีบอกเขาเขาเอาบัดนี้
เออ
แต่เขาบอกข้าวแล้วโทรคนละเขาเอาไปรถแล้วบัด
แม่ แข็งแรงเลยกะ เมื่อเลยมันนี่
ทางเบิ้งคันเขาให้เมื่อ
ให้ออกนะ
มันชื่นนี่นะมันเบิ่งขนาดเขาหยิบแพ้มันก็มี
ชื่นอยู่ต้องคนเคยได้อยู่แล้วเนาะ คันแม่มือยังว่ายันตกเจอ
เดี๋ยวเลยหยิบแพ้แล้วอู้ยกูหอยเจ็บเจ็บเจ็บ
มีเจ็บนะเลือกเอาไปเลยตุดตุด
เออ โอ้แม่เออเจ็บกว่าได้ดูมัน
อันนี้เต็กแล้วเขาแก้ใหม่อยู่เนาะ น้ำตาเตะ
เขาบ่เมื่อแล้วเขาหยิบแผล
เขาหยิบน้ำอยู่เมือง
แกะไหม
โอ้
เขาเจอยามึนบอก
แล้วอันนี้
อันนี้เขาไม่เจอยามึนนะ
ใส่ไหม
บอก
ใส่
เชื่อตอนไปยืนอันนั้นดิ
อันนี้ชื่อกัน
อันนี้มันสิเป็นยาพวกบำรุงเลือดพี่น้องนี่เนาะ
ก็มันเก็บไว้
เออกับแก้ปวดบรรเทาปวดหยังนี่แหละ
แล้วไปหมูมาก
เอาใส่ถุงเลย
คันแข็งแรงกับเมื่อมื้อนี้ก็ดีคือกันเนาะ
การอันหมูว่ากับคันที่ชอบกับอีเหยียมันนั่นแหละ
เออมือก็ได้ คันได้มือก็โทรไปให้เขาอัน เตรียมห้องไว้
เก่งมันก็กิน กินกินแล้วจะได้แล้วมันก็
กินมันก็บอกค่อยให้
แล้วก็เก่ง
ผู้แม่ว่า
ที่ไข่ขี้เลย
แม่ก็มันก็บอกก็เห็นนะมันยาก
ผ่านกันหนักเนาะเซยเนาะเลยพอแผดอุ้มคนโน่เองว่า
อุ้มมาเนาะ
ว่าห้องกับโบขีดแล้วสิไว้ปานนั้นเนาะ
เนาะมีเจียงให้เจียงหอกมันนี่ซื่ออยู่นะ
ใครเป็นว่า
เขาคันคันว่านะเขาเฮอให้ได้เกิดมาอย่างน้อยนี่
บ่ไห้ก็สิไห้อยู่ในบ่ได้เฮาบ่ได้ยิน
บ่
ให้อยู่เขาก็บ่
ทำยังไห้เขาจะยังแง่กะเรียกเขาจะก็ออกแต่ห้อง
อันนี้ด้วยใช่อังว่า
ให้ได้ไหมลูก
บ่ได้ยังไห้เลย
แบบเลย
ให้เด้อให้เด้อกันสิให้นะให้เด้อ
ให้ได้ยังใจเยอะกินนม
<laughs>
แต่ได้นมเขาจะกิน
อยากกินนมเนี่ยเนาะ
ฮะ
อยากกินนมนี่แหละ
ขนมแม่เฮ้ย
ก็ได้สิทารามีนมแม่
บ่มีกระดูดไปนั่นแหละ
ดูดน้ำอันนั้นนะน้ำเลย
แต่ข้าวแต่ข้าวพ่อแม่เด้จ้ะ
แต่หนูเขากินนมนมอันแม่น้ำเลิก
อืมมันดีได้อเขาว่า
ได้ชิ้นน้อยได้ประโยชน์
ประโยชน์หลาย
เออ
สามมื้อเขาว่านมผู้อันแม่ลูกกินได้ประโยชน์ที่สุดนะสามมื้อ
เรื่องมันจึงได้กินไว้จ้ะ อะไรกับประกันได้อยู่กับใช่
น้อยหนึ่งก็กิน
สามมื้อเขาว่า
ทำกินนมแม่สี่ห้าอ่อน
แต่ว่าค่อยนะค่อยนำหนม
มีประโยชน์หมด
ขนาดขนาดสัตว์มันเข้าเพิ่นก็ยังให้กิน
อืม
ชิ้นน้อยก็ให้กิน
ค่อยนั้นนำหนมเออนี่แหละก็ดอก
จังหน่อย
ลองซ้ำมือยังได้
มีมองผู้ชายบ่
เออได้ยังได้โทรคนหนุ่ม
ย่างเข้าไปนี่บ่
เออว่าโม่นโม่น
เอาม้วนเราแบบคือกระเถยแต่มันแบบออกเชียงอย่างนั้นแหละ
ดีใจคนนั้น
ใครแต่ดีใจแต่ได้ง่ายนี่แหละ
เอามาสิ
ตอนแรกยังอยากตกใจอยู่ได้ว่าความดอกความดันนี่ยัง
มาหอดโหมอย
สิบโมงเลย
จักเราไม่ถือโทรศัพท์เดี๋ยวค่ะ
เอามาหอดโหมสิบโมง
อืมอันนี้ก็
นิดๆอย่างเงี้ย
ไล่บ่ายโมงเช้าก็ได้เนาะ
แล้วก็มาแลนน่ะแลนนี่เนาะ
สามชั่วโมงเนาะประมาณ
กินข้าวก็จนอยากเที่ยงก็มานั่งลุ้นกันสองโมงมาเว้ากัน
อืมอย่างสูงสุด
อันยังค่อยว่าคันเรามาถอดมาเป็นชีเดือนห้าสิไม่ได้บอกมาหลังดอกค่อยว่า
เขามันว่ายังอีซี่มือจะสิหมดเก้าเดือนมัน
อันนี้ได้
อืม
เออค่อยไปฝากมัน
มันก็มีเป็นประดออันนี้นะ
มันบูดอยู่แล้ว
มันโอ้ยมันก็สมบูรณ์เลยเนาะสามโลสาม
สมบูรณ์หรอวะ
ขนาดมีได้บำรุงเนาะใช่ป่ะบำรุงว่าไปหากุตะกบตะกี้
แต่อันอีกำพันผู้จิตเดือนบักหมายนะเรียกว่าอย่าง
มัน
โอบโอบอตุลา
เขาไม่ได้เปิดน้ำมือตาล็อกล่ออยู่
จนเราผู้จ่าว่าผู้จ่ากับผู้นายว่าเยอะป้ามีได้หมด
มึงมันมึงนี่มือตาล็อกล่อ
ผู้นั้นละโมมันก็จะเป็นผู้ที่
แต่ว่าอยู่บ้านด้านเขาก็นอนจะแข็งเด็กน้อยเขาก็มานอนนักเตะนอนเขาไปนอนจะแข็ง
เขาก็นอนจะแข็ง
ได้คือจะก็อยู่
อันนี้ก็เขานอนจะแข็งแล้วไหม
เออเนี่ยนี่เหรอวะ
หอจักแล้วเนาะ
แข็ง
นอนจะแข็ง
จะคนนี้เราก็ไปเตะเด้อ
มันมีผู้เล็กติมันอยู่ทางผู้เนาะ
บ่ได้ต้องรอให้แม่มาที่จะไปทำ
คันว่าคันว่ามีได้มือนะ
เขาต้องไปชื่อติ
เขาก็จะเสียไปนอนเสียแน่สิจ้ะเขาจะทำความสะอาดปลาแล้วเขาจะเอาซื้อของไป
เออเอ็ดเด้นะเออมันนอนจะแข็งเอา
เงาคนที่เจอ
อืม
ได้แหงเว้ยบัดนี้
ถือว่าง่ายอีหลีเนาะ โอ้ย สา สาธุแหละ
ซ้ำนี่
เออ ง่ายนั่นแหละ
ได้นะโหนก็ง่าย
เออ คันแม่นว่าได้หมอตำแยคือแต่เก่าก็ได้ก็ได้ แป๊บเดียวหนึ่ง
ง่ายก็จะว่าอัน ว่าอันเห็นมันนะบอก
ได้เห็นฉันได้หอนหม้อซ้ำ
ได้ละ
ไปได้บ้านมันจะไปบ้านด้านไปได้นะว่านี่ ผ่าผ่าโค้เขามาทางเขา
ได้ห้ารถได้ค่ารถเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งชื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะ หลานสาว สามโล สามขีด สามโลสามขีดเนาะ
โอ้ค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง โล่งอกเลย เกิดแบบธรรมชาติเนาะเกิดง่ายง่าย ขอให้เลี้ยงง่ายๆโตไวๆเป็นผู้หูผู้ดี ของแม่ของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของอาวของอา ของพี่ของน้องของป้าของลุงเนาะ คำคูณคำคูณ คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมถ้าเบิ่งว่าสิได้นอนหรือสิได้เมื่อเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี